สบายดีพี่น้อง มาแต่ในเมืองหาซื้อกระเบื้องมาติดเสาก็บ่ได้ ปิดห้างแล้ว ก็ได้ของสั่งมา ตรงปกอยู่บ่น้อ มาเบิ่งก่อน หลอดไฟเนาะ หลอดไฟโชหน้าบ้าน นี่ครับ มีสองหลอดเด้ ส่องเทิงกับส่องลุ่ม สองอัน สีดำ สีดำเนาะ งามเด้ มา สองหลอดพี่น้อง สีดำ หลอดละ 250,000 พี่น้อง 250,000 แถมหลอดไฟน้อยสอง แถมหลอดไฟน้อยนำ หลอดแบบประหยัดไฟ ตรงปกอยู่หน่อย ตรงปกอยู่ ตะเว็นค่อยค่ำลงแลงแล้วพี่น้องเอ้ย ช่างกันมามื้อนี้ก็ได้เสาต้นเดียว ได้เสาต้นเดียว แต่ว่าบ่ทันใส่กระเบื้องแล้วซ้ำ กระเบื้องบ่พอ ซ่างเฮ็ดแตกนำอีก ก็เลยไปซื้ออยู่ในเมือง กะฮ้านเขาปิดเบิดพี่น้องเอ้ย ฮ้านที่เป็นตามีเนี่ยเขาปิดเบิด แล้วก็เลยบ่ได้จ้อย บ่แล้ว ได้เสาต้นเดียวนั่นแหละ แต่ยังบ่ทันติดกระเบื้อง หลายคนว่าคือเอาเสาน้อย เพราะว่าเฮือนกะหลังน้อยเนาะพี่น้อง ต้องเอาส่ำบ้าน แล้วสิเอาหยังใหญ่มันกะบ่คือ ไปสั่งสีกะมิดสลีพี่น้อง ว่าสีสิมาส่ง มื้อเช้าจั่งสิโทรตาม สงสัยเขาบ่ได้ไม้อันนั้น บ่ได้บัวสีแดงแหละ เพราะว่าฮ้านใหญ่เขาปิดเบิดเด้ เขาว่าสิไปเอาฮ้านอื่นมาให้หั้นเด้ แต่ว่าฮ้านใหญ่ปิดเบิด แล้วก็เลยเฮ็ดบ่ได้ แต่เขาบ่มา เบิ่ง สิเป็นมื้ออื่นบ่จัก สั่งสีมาทาภายในพี่น้องเอ้ย เป็นสีครีม อันนี้ก็สิเป็นสีอันฮองพื้น เบิดไปสองอัน ตัวนี้ยังบ่ทันไข สิได้ไขทานำหลังอีก ต้มเตี้ยม ต้มเตี้ยม จึ๊ก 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 จึ๊ก
สวัสดีครับ งัวใหญ่เขามื้อนะ เจ้าเขาแล่นบ่ทัน ฮะ งาม
เพิ่นว่าคือบ่เทกันเปื้อน ว่ายังบ่ทันแล้วนี่พี่น้อง ยังขั้นตอนใกล้สิสุดท้ายนี่ ต้องฉาบโบกตัวนี้แล้วนี่ จั่งเทกันเปื้อน รอบสุดท้าย สุดท้ายคือกันเปื้อนพี่น้อง น่า เธอโหดมากเลยนะ
กินน้ำมื้อละสองเทื่อบ่
มันบ่ได้กินหลายซ้ำ แต่เก่ามันกินน้ำเว้า นั่นแหละมันจะโพกแม่นพวก
งัวใหญ่เข้ามาชน เลยเจ็บหนัก สีตกใส่ลูกบิดเฮาพี่น้อง ลายเบิด แล้วจั่งสิเช็ดออก ลายเป็นลายเลย ถ้าทำความสะอาดเทื่อเดียวพี่น้อง ทาสีภายในแล้ว แล้วก็ทำความสะอาดเลย เพราะว่าเที่ยวแต่ทำความสะอาดแล้วก็เปื้อนคือเก่า แต่ว่าทาเทื่อเดียวจบ ยังดู หือ บรรยากาศยามแลงพี่น้อง น้องหลีดออกมาตอนค่ำๆ ออกมากับหมู่เลย
บ่มีแมงสาบปีนี้พี่น้องเอ้ย แต่เก่าต้นงิ้วเต็มอยู่
ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด หอยน้อย
หรือว่าต้นนี้มีบ่จ๊ะ
ต้นบักงิ้วพี่น้อง ต่อไปก็สิได้ ซุมนี่แหละสิได้เป็นหมากก็ได้ สิมาเฮ็ดคอกไก่อยู่แถวนี้แหละพี่น้อง แล้วเฮือนซะก่อน ไว้ให้ไก่อยู่ยามฝนตก อิหยังเนาะ จ่ายหยังกันเนาะ แต่เก่าอุ่มนี่มันเป็นอุ่มน้ำคลองแม่นเนาะ เฮามาเยี่ยงกะปอมได้เทื่อละสองโตสามโต แต่ว่าตอนนี้มันแปนไปละ
กล้วยสุกนะ
สุกบ่ กินแม่ มากินแม่ ในสาย แสดงว่ามันมีอันหม่องไก่นอนในหั้น บิดเบิ่งดูหะ กินเบิ่งดูหะ กล้วยตีบ แซ่บเสยเด้อหะ ขนเฟืองให้งัว ถ้ามาเบิ่งยามฝนน้ำเต็มหนองเลยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ยังขุดบ่ได้ละ ขัวก็ได้ สิมานิ่งตาข่ายก็ได้ ให้ฝนตกลงมาซะก่อน สิมานิ่งตาข่าย ล้อมรั้วไว้ ป้องกัน เดี๋ยวก็กลับมา
เมือคู่มื้อ คันเฮามายามค่ำ
คู่มื้อ เมือคู่มื้อ เปียกมาอยู่คู่มื้
อ ฮ้องมาก็ยังบ่ได้ฟัง
ปุ้ย ปุ้ย เอ้า เอ้ย บ่แม่นอันนี้ดิโด
มันแพงอีหลีเด้หมาโตนี้นะ
นี่
แม่น
ตะกี้ เฮ้ย
แพงน้องหลีดแฮงอันนี้ เสียงรถจักรแต่เก่าน้องหลีด รถจักรน้องหลีดมาแล้วแล่นลัดเลย แล้วบ่แม่นมันก็มากัน
ปุ้ย ปุ้ย มันมาส่งให้
นั่น นั่น นั่น
โอ้ย หาบ่แน่บ่เฮา
เห็นบ่ บ่อยากให้หอมนะ โอ้ย มาอยู่กับข่อยเด้อ ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อนนะ ฮ้อน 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 มันมัด มันมัดบ่ ดึง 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 สิเมือป่าแล้ว บ๊ายบาย
อยากนอนแล้ว
เออ อยากนอนบ่ โอ้ย ใส่ตายังคือโหดแท้ลูก เฮ็ดใส่ตาให้ลูกคือโหดแท้
ผมมันนะ
แก้ม ขึ้น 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 ตาย อันนั้นนะ
แต่ละมื้อของเฒ่าแม่ค่ำแล้วเพิ่นก็สิขี่จักรยานไฟฟ้าเพิ่นนี่แหละเมือ แต่ละมื้อพี่น้อง ผูกงัวแล้วเพิ่นก็กลับบ้าน จักรยานประจำตำแหน่งเพิ่น ซิ่งเมือแล้ว ยามฝนเพิ่นขี่บ่ได้ ทางเปื้อน ย่าง ยามแล้งนี่ไคแน่พี่น้องเอ้ย เมือแล้ว ซิ่งเมือแล้ว สกูตเตอร์ จักรยานไฟฟ้า ซิ่งขนาดใด คู่มื้อนี้เพิ่นเซียนแล้วเด้ เซียนแล้วซิ่งขนาด ดู เมือแล้ว มื้ออื่นเช้าพู้นแหละ นี่ก็นี่ยืนแนมเบิ่งอยู่นี่ก็ได้ เมือแล้ว ทหารเฝ้าเถียงนา เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชม